สวัสดีครับผมบอมคนป่านะครับ วันนี้ก็อยู่คลิปที่มีชื่อว่า เอ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวในส่วนของเรื่องของการ support นะครับ ก็ตอนนี้เราก็เปิดให้มีการ support ช่องแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของการ support ช่องนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเอ่อสามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่จะได้รับยศนะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับแบบ real time นะครับแบบประมาณว่าในช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยเราเล่นฮีโร่ตัวไหนควรจะเล่นนะครับหยิบไปแล้วชนะบ่อยๆนะครับใช้พลังแฝงอะไรนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรารอคลิปแล้วมันไม่ทันนะครับ ซึ่งผมก็จะมีการโพสต์ข้อมูลตรงนี้บ่อยๆนะครับในกลุ่ม support แล้วก็ยศที่สองนะครับก็จะได้รับการ add เพื่อนใน Facebook นะครับคือเราไม่ใช่แค่ add เปล่าๆนะครับแต่ว่าเรายังสามารถที่จะขอคำปรึกษานะครับว่าเล่นตัวนี้เนี่ยควรใช้พลังแฝงอะไรนะครับแล้วก็จะเล่นแบบไหนนะครับก็คือมีการทักมาถามได้นะครับประมาณนี้นะครับถ้าคือบอมว่างปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวบอมรีบตอบนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่สามนะครับก็จะมีชื่อเครดิตนะครับลงท้ายหลังจากคลิปวิดีโอด้วยนะครับเหมือนกับว่าเป็น end credit ครับที่มีชื่อขึ้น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 ประมาณนี้นะครับตอนจบคลิปนะครับก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งเราจะทำตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็อันนี้ต้องแจ้งอย่างหนึ่งนะครับน่าจะมีคนอยากรู้นะครับว่าถ้าหากสมัคร sub แล้วจะได้เล่นกับพี่บอมไหมนะครับคือนี้บอมต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับคืออันนี้น่าจะขอโทษด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาบอมไม่พอนะครับไม่พอจริงนะครับแค่ทำงานกลับมานะครับแล้วก็มานั่งอัดคลิปนะครับอัดคลิปเสร็จปุ๊บก็ตัดคลิปอีกนะครับซึ่งบอกตามตรงว่าเวลาไม่พอจริงนะครับก็ถ้าหากมีเวลาว่างนะครับก็อาจจะมีการสุ่มๆชวนเล่นบ้างนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของการสมัคร support ครับอันนี้ไม่บังคับนะครับใครที่พอมีกำลังทรัพย์ก็เอ่อสนับสนุนบอมหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีก็แค่มาดูคลิปนะครับมาคอมเมนต์นะครับมาติชม อันนี้ก็ดีใจมากแล้วนะครับเพราะเอาจริงคือตัวบอมเนี่ยก็เป็นช่อง no name เนาะนะครับไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไรนะครับแค่ได้รับโอกาสแล้วเติบโตมาขนาดนี้เนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ <coughs> แล้วไฟดับอีกนะครับอันนี้ที่เห็นหัวเปลี่ยนไปนี่คือไฟมันดับนะนะครับอ่ะมาต่อนะครับก็ไหนๆวันนี้นะครับก็ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับก็ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับนอกจากขอบคุณขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามบอมมานะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงตอนนี้นะครับก็เติบโตขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณจริงนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามรักษามาตรฐานของช่องบอมคนป่าเอาไว้นะครับทั้งในเรื่องของการอธิบายเกมนะครับแล้วก็เรื่องของการพูดคุยเรื่องไอเทมนะครับแล้วก็เรื่องของการตอบคอมเมนต์นะครับก็จะทำทุกๆอย่างนะครับไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับแต่ว่าช่วงช่วงหลังเนี่ยก็อาจจะมีละเลยเรื่องของคอมเมนต์ไปบ้างนะครับอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็เสียใจมากนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบคอมเมนต์ได้อย่างตลอดเวลานะครับแล้วทีเนี้ยพอเรากลับมาตอบนะครับมันก็คอมเมนต์ก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นนะครับไอคลิปล่าสุดไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมคงไม่สามารถที่จะไปนั่งกดกดหาพวกคลิปที่แบบมัน ลงไปนานแล้วนะครับ แล้วก็มานั่งตอบได้นะครับ อันนี้จนปัญญาจริง <laughs> นะครับนะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ถ้าหากใครพอไหวก็ support บอมหน่อยนะครับ แล้วจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวบอมทำได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้จะโผล่หน้าไม่เห็นบ่อยๆแล้วกันนะครับอ๋อลืมอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็จะมีคนถามนะครับว่าพี่บอมจะมีโอกาสได้มา stream ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบไว้ว่าน่าจะไม่นะครับ น่าจะไม่ อันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าเป็นเขียนว่า Facebook Gaming ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยบอมเป็นสตรีมเมอร์นะครับ เป็นสตรีมเมอร์ของทาง Facebook นะครับ ก็มีคนติดตามหลายแสนแล้วแหละนะครับ แต่ทีนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็ปวดหลังนะครับ แล้วก็เลิก stream มาได้สักพักหนึ่งแล้ว น่าจะมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็ถ้าหากเราได้ stream นะครับ ก็น่าจะเป็นน้องชายผมนะครับ มา stream ให้ดูนะครับ ก็น้องคนนี้ก็จะเป็นน้องชายผมเลยนะครับ ก็ชื่อบาสนะครับ คนนี้ก็เล่นเก่งนะครับ สามารถแบกทีมได้แน่นอนนะครับ ไม่แพ้ผมเลยนะครับ ก็หวังว่าจนกว่าถึงเวลานั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ นี่ก็ไม่ได้ออกกล้องนานมากแล้วนะครับ แล้วก็สารรูปก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เจอกันใหม่ครับ
Wow!